ก็เตรียมงานนะเตรียมงานนะ เอฟ ซี ผมโดยช่วยกันนะคนละไม้คนละมือนะครับก็เดี๋ยวเอาฉัตรมาตั้งนะข้างหลังนี้ครับยกนั่งร้านมาแล้วเมื่อกี้ ยกนั่งร้านมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาฉัตรมาตั้งเคลียร์พื้นที่ ประดับนะประดับ ฉัตร ก็รอดูนะรอดูรออัปเดต ความสวยงามนะครับของปีนี้นะว่าจะสุดอลังการงานสร้างแค่ไหน
ขาวดำ เป็นย่างถุงมือเขาเนี่ย ถุงมือ ขาวดำ
อย่างนั้นได้ปะ
ใช่ไปได้ป่ะไม่ไม่ได้ เอาประมาณนี้เนาะประมาณสองสองข้อมืออ่ะ
โหวิวสวยมากเลยอะ วิวมันอยู่เขาค้อเลยมีต้นไม้ด้วย
มันได้หมดเลย
นี่เอาถนนนี้เลย
หกคนหกคน เขา
ยกไม่ได้ต้องหกคน
เออต้องคนละขาเดี๋ยวรอก่อน
ร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังก่อนระหว่างรอ
มีน้อยมีน้อยมีน้อย
โอ้
อ่าอีกหนึ่ง
นี่ถ้าห้าคนน่าจะได้อยู่นะ
ก็นี่ล่ะ มันก็ลอยสิ ถ้าลอยปุ๊บมันจะหัก
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
มาเด้อมาเด้อ
คนหนึ่งคนหนึ่ง
ไม่
หมด
ห้วย ห้วยแปลว่าหยัง
ยังไม่ถึงเลยมาเด้อมาเด้อห่วย
ห้วยแปลว่าหยัง เออ
โอ้
โอ้ยฮัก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 
จ้า
โอ้
อ๋ออ๋อ
นี่ไงลวดยังอยู่เลยนะเนี่ย
อันนี้เอาไปวางตรงหลังหัวใจเหรอ
นี่นี่นี่
นี่
นี่ทางเดิน
ทางเดิน
หน้าออฟฟิศเนี่ย
เห็นเราอยู่เนาะป้าป้าที่บ้านเนาะ
โอ้แม่ดอกจำปา
เห็นเราอยู่เนาะ
ยาวมาจากไหน
คนเดียวคนเดียว
สองคนก็ได้ช่วยกัน
อะไรยายจอง
สองคนสาวสาวเดียวสองคนสว งานนี้ต้องไม่มีญาติชีกับป้าที่บ้านเลยแล้วนะเนี่ย
คนกลางเลย คนกลางอ่ะถ้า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  หนักนะจะบอกให้คนกลาง
ใช่คนกลางจะ
อ๋อหน้าก็ได้
เออสองคนไปเลย
ยิ่งคนกลางน่ะหนัก
ใช่ใช่เสือต้องมาอยู่กลาง เสือมาอยู่กลาง
ถ้าคนยก
โอ้ยคุณแอนเขาจะรู้
มันหลายคนอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
หนึ่งสอง
เอาเริ่มเริ่มเออ
เออ
โอ้โอ้
ละด้วยละด้วยละด้วย
สองพลัง
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้
เราจะไปยังไงเนี่ยผ่านต้นไม้ไปเลยเหรอ
ย
หมุนไปไหน
หมุนไปโน่น
หมุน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 
หมุนหมุนหมุน
ก่อน
หมุน
หมุนหมุน
เขาไม่ได้ผ่านต้นไม้เขาจะกลางตรงนี้
สองหลังใช้ใช้สองหลังใช้สองหลังต้องไปข้างหน้าอีก เดี๋ยวหลังที่สองใส่ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หรือให้ป้ามาดูว่าเอาอันเดียวอะ
มันก็อันเดียว
อ้าวไปไหนแล้ว
ของหลังไม่ได้หรอก
ใช่
เรียกเรียกป้า
สองหลังไม่ได้
เรียกป้ามาดูดิ
ยังยืนยันสองหลังไหมหรือว่าหลังเดียว
ป้าแตน หลังเดียวได้ไหมมันยาวแล้วเนี่ย
ย่า ย่า
จะเดินไปไหนพี่พี่เสือ
ย่า
มันยาวนะเนี่ย
เอาเอาไปตรงนั้นบอก
อ๋ออันนั้นบอก
เดี๋ยวต้องคิดคิดต้นไม้แล้ว
มา
ถ้าจะสองหลังก็ต้องต้องไปข้างหน้าอีกแต่รอป้าตัดสินใจ
เออก็ขยับประตูสำรองไปเลยเนี่ย
โอเค
อ่ะไปงั้นผ่าน
เดินหน้าไป
ผ่านหน้าเลย
ต่อให้มันได้สอง
หนึ่งสอง
เฮ้ย
อันน่ะ
เออ
เอ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
อ
โอ้โอ้โอ้ตายตายแถวบ้านไปแล้ว
พอปะ
พอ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 
ไม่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 พอไม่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 พอ
ไม่พอ
ไปอีกไปอีกเอาไปอีก
อีกนิดนึงอีกอีกอีกฟุตหนึ่งอีกฟุตหนึ่ง
ไป
เอาหมุน
หมุนเขาเลยเฮ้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 ย
ขึ้นขึ้น
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ของย่าลอยใช่ไหม
โอเค ไปไปหลังที่สอง
ลอย
เดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนึง
ของย่าต้องหาไอหาอันมาลอง
เดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวค่อยปรับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้มัน
เดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวค่อย
ถาวร
ต้องหาอันนั้นมาลองย่า
อ่ะไปที่บ้านยก
ขาเอียงเดี๋ยวค่อยดัดเดี๋ยวค่อยดัด
ไม่ลองเอาเหรอ
มันมาเสมอเลย
เออมันรอ
เอาตัวไหน
นี่แหละ จะได้ยกง่าย นั่นแหละสองคนกับป้อมก็ได้
ป๋าเขากลางก็ดีป๋าแล้ว
ในงานจออยู่นะ
เอาหนึ่งสองสามเวียงเวียงไป
เอ อ
เวียงไป
เออ
เวียงอย่าชี้ช่วยทางนี้
เอาเดี๋ยวเดินเดิน
อย่าชี้
ไปที่บ้านไปกับลุงอ้าว
อ่ะ อ่ะ
เอ
เออไป
อ โอ้
โอ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้
คนช่วยหน่อยมันก็จะเบาแรง
ย
พลังคนแก่นี่แรงจริงๆด้วย เอาไปต่อเสด็จเลยเหรอวะอืมต่อกันเลย
นี่นี่ต้องใส่เดียวเลย
เดี๋ยวเฝ้าให้ค่อยไปก่อนมูเจ้าอย่าเข้ามา
เรียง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 
คนกำแพง
เจ้า
ไอ้เบน
มาทำไม
ได้
แม่
ทางนะ
พูดไปก็
ได้ได้แล้ว
จะได้ละเบนเบน
เราลำแม่ไปเลย
ว้าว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 
เดี๋ยวปัก เอาเข้าอีกไหมยังไง
เดี๋ยว ถอยมาอีกไหมถอยมาอีกไหมจะได้ไหน
มาทางนี้ ไอ้สุดท้ายนะมาทางนี้
มาทางไหนมีต้นไม้บ้าง
เบนมาต้นไม้เออเออ
ป้อมไปทางต้นไม้ป้อมไปทางต้นไม้
เอามาอีก
เออ
อย่างนี้ไหมโอเคไหม
ได้ปะได้ละ
เออ เออสวยสวย
ได้ละ โอเคเขาข้าวตั้งแค่นี้ก่อน
อ่ะ อ่ะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปรวมกันจบคลิปก่อนเดี๋ยวลงคลิปเสร็จก็ค่อยไลฟ์
ถ่ายรูปรวมกันถ่ายรูปรวมกัน เดี๋ยวลงคลิปก่อนอ่ะป้ามาป้ากำลังใจตรงกลาง
ต้องต้องนั่งเอาแบบเห็นทางเห็นดอกไม้หน่อยจะสวย
เอ ออ่ะ
เออจะได้เห็นออกมา
อ่ะป้ายืนป้ายืน
ค่อยไม่ยกด้วยนะ ฮะ
อ่ะตามาถ่ายรูปด้วยกันตา
เอามานั่งสิ
อ่ะหนึ่งสองสาม
นั่งจะได้สวยๆ
สำหรับคลิปนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามเย้
หัวแล้ว
ย่าชี แม่เจ้า
เดี๋ยวลงคลิปนี้เสร็จก็จะทำการแสดงสดแล้วนะฮะ
ขอบคุณมากนะเอฟ ซี ทุกคนนะคะจ้ะ
ขอบคุณที่รับชมนะคร
คัรับ
บ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
มันเป็นงานทีม ป้า เป็นยังไงบ้าง
ง่ายกว่า
คลิปอยู่
อ๋อขาดอยู่สองนาทีเอาเบิ่งวิวไปก่อนเห็ดซี่กันเลย
หนาวเลยนะเดี๋ยวก็มันก็หายหนาวอีก ก็เลยไม่ต้องซักกันปีนี้
ใส่แบบเหม็นๆไปเลย
อ่านี่ครับโครงเต็นท์ตั้งเรียบร้อย นะให้ดูจะได้มองภาพออกนะครับที่เดินเข้ามาข้างลานปูนี่ ตรงนี้เป็นบริเวณลานนะฮะลานด้านข้างด้านหน้านะตรงนั้น เข้ามาอันนี้เป็นบริษัท ทางเข้าบริษัทก็จะมีเต็นท์นะครับ เต็นท์เดินเข้ามา เอฟ ซี จะได้มองภาพออกนะฮะ ก็เดี๋ยวประดับตกแต่ง สวยงาม เดี๋ยวล้างไม้ล้างมือ